มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้อ่าน
รายการของเรานะคะมายื่นคำท้าใหม่ๆนะคะให้กับน้องๆชั้นประถมต้นและชั้นประถมปลายนะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะคำท้าของเราก็มาจากหนังสือโจทย์ซึ่งก็เรียกว่ามีมากมายหลายหลาก
ครับ ครับ โอ้หนังสือมีหลากหลายแนวครับ
นะคะนิทานวรรณคดีความรู้รอบตัว
อืม
และที่สำคัญนะคะนอกจากว่าน้องๆที่รับคำท้าของเราจะมาสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้กับโรงเรียนตัวเองแล้วนะคะยังเล่นเพื่อให้เพื่อนๆอีกด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะโรงเรียนที่น้องๆเขาจะมาเล่นเพื่อให้เนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีค่ะพี่กบค่ะ
ครับ ครับโรงเรียนสามวาวิทยาครับ
สามวาวิทยานั่นเองก็อย่างที่รู้กันว่าน้ำท่วมกันกระจุยกระจายมากนะคะในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมานะคะถึงแม้
อืม อยู่ในที่ลุ่มกันนะฮะโอ้โหย่ำแย่นะครับหนังสือกับน้ำนี่ บวกกันปั๊บโอ้โหยุ่ยเลยนะฮะ
โอ้โห ยุ่ยทีเดียวค่ะจับปุ๊บ
เปิดมา
แผะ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 แบบนี้เลย
เละเลยนะฮะอ่าพังหมดนะครับ
ใช่ค่ะโรงเรียนก็เลยต้องการนะคะหนังสือไปเพิ่มเติมนะเพราะว่าต้องปรับปรุงห้องสมุดกันขนาดใหญ่เลยทีเดียวแต่โรงเรียนไหนนะคะจะเป็นโรงเรียนใจดีมาเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อนๆที่สามวาวิทยาไปชมกันค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้โรงเรียนพระมหาไถ่ศึกษาคือโรงเรียนที่เราขอส่งคำท้าให้ครับ
ว้าวดีจังเลย
คุณครูตื่นเต้นแล้วก็วิ่งไปหาใครเนี่ย
เด็กๆ มีเรื่องแล้ว รายการท้าให้อ่าน ท้าให้เรามาอ่านกันเร็ว
รายการท้าให้อ่านขอท้าน้องๆโรงเรียนพระมหาไถ่ศึกษากับหนังสือเล่มนี้ อ๋อ
วันนี้ท้าให้อ่านขอพาน้องๆทุกคนท่องสู่โลกกว้างเพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของคนและสัตว์ที่มีทั้งความเหมือนและความแตกต่างรวมถึงพฤติกรรมแปลกประหลาดที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ผ่านหนังสือสุดมันเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะกล่าวถึงพฤติกรรมของคนและสัตว์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทักทายที่ถือได้ว่าเป็นมารยาททางสังคม หรือว่าจะเป็นการป้องกันระวังเมื่อมีภัยมาถึงตัวรวมถึงเวลาสัตว์โกรธมันจะทำท่าทางแบบไหนบ้าง มาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนพระมหาไถ่ศึกษาครับ
รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากเลยค่ะ พร้อมค่ะ พวกเราพระมหาไทยศึกษา สู้
มาเลย
แข็งแรงนะคะเรียบร้อยน้องๆนะคะชั้นประถมต้นจากโรงเรียนพระมหาไถ่ศึกษานั่นเองนะคะมาพร้อมหนังสือโจทย์ของเราสัปดาห์นี้
ครับ ครับ นี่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  เอ๊ะ คนทำแบบนี้สัตว์ทำแบบไหน
เออ คราวนี้เนี่ยน้องๆจะสามารถนะคะนำข้อมูลจากหนังสือโจทย์ที่เราให้ไปเนี่ยมาตอบได้ถูกต้องมากน้อยและจะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้ขนาดไหนขอให้โชคดีนะคะอ้าวเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาพวกเราข้อแรก
เตรียมตัวเลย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 
ไปวัดคนกันเลย
คุณครูและผู้ปกครองมาช่วยเชียร์กันเต็มที่เลยครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะหมึกนะคะหรือที่เรานิยมเรียกกันนะคะว่าปลาหมึกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลานะคะแต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วว่องไวมีหนวดรอบปากนะคะ สี่ถึงห้า คู่ด้วยกันนะคะแล้วบนหนวดเนี่ยก็จะมีปุ่มอ่าปุ่มนี้เอาไว้ดูดเนี่ยนะคะเรียงกันลงมาเป็นแถวๆเลยปุ่มนี้นะคะก็มีหน้าที่นะคะเอาไว้จับเหยื่อแล้วก็ป้อนเข้าปากอีกที ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
หมึกเป็นตัวยังไง หน้าตาเขายังไงครับ
จะมีหนวดเยอะๆเลยค่ะ
หนวดเป็นผู้ชายเหรอ ยังไงอะ
มันจะเป็นหนวดออกมา แล้วก็สามารถกินได้เลยค่ะ
ใครกินใครคะเรากินหมึกหรือว่าหมึกกินเราคะ
เรากินหมึก
เหรอหนูเคยกินที่ไหนคะ
ที่บ้านหรือ
อันนี้ที่บ้านนี่ทะเลโอ้ลงทุนไปไกลนะคะ
ที่พัทยา
กินแบบไหนอะ
แบบแบบย่างแล้วก็เอา
อันนี้ย่างฮะ
ดิบดิบ
ดิบโหกินดิบเลยเหรอมัน
เนื้อหนูยังกินดิบได้เลย
เนื้ออะไร
เนื้อเนื้อวัว
โอ้ไม่ดีนะระวังพยาธินะเออทำให้สุกดีกว่า
กินงู
อันนี้เรื่องหมึกนี่ไปงูอีกแล้ว เอาเรื่องหมึกก่อนเรื่องหมึก
หนวดตรงนี้มันจะยาวมากเลย
หนวดยาวเลยมันทำไมต้องยาวอะหนวดอะ
เอาไว้จับปลา
หมึกจับปลาอ๋อเป็นชาวประมง
ไม่ใช่
ฮะทำไมต้องจับปลา
เพื่อหาอาหาร
อ๋อกินปลาเป็นอาหารอ๋อ
ใช่แล้ว
ปลาหมึกยักษ์ก็น่ากลัว
โอ้ยักษ์นี่ตัวเท่าไหนอะ
ใหญ่มาก
โอ้มันกินเราเหรอ
ใช่
โอ้น่ากลัวนะอย่างนี้เคยเจอไหม
ไม่เคย
อ้าวแล้วรู้ได้ไงมีตัวใหญ่ๆอ่ะ
หนูไปดูในสารคดีมา
สารคดีแล้วเขาบอกว่าตัวนี้มันกินคนเหรอ
ค่ะ
ตายเลยแล้วคนไปถ่ายทำตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
บ้านหนูมี
เอ้ยเอ้ยมีมีอะไรที่บ้านมีอะไร
ปลาหมึก
ที่บ้านมีปลาหมึกด้วย
เพราะหนูเป็นคนทะเล
จังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการ
ที่บ้านเลยเหรอ
มันอยู่ในคลอง
ปลาหมึกน้ำจืด เฮ้ยมันไม่ได้น้ำเค็มเหรอปลาหมึกอะ
น้ำเค็มน้ำจืดหนูลงไปเล่น
เหรอ เหรออ๋อแล้วเล่นกันยังไงงุ้งงุ้งปลาหมึกจ้า
มันจะดำแล้วปลาหมึกก็ว่ายตาม
อ๋อมาเกาะตูด เหรอเขาเกิดวันไหนปลาหมึกที่บ้านเรา
ปีเดียวกัน
ไล่เรียกกับเราเป็นเพื่อนกันเลยคลานตามกันมา เออโอ้โหนี่เป็นเพื่อนกับปลาหมึกโดยแท้เลยโอ้โหน้องๆนี่รู้จักปลาหมึกอย่างดีเหมือนสนิทกันเลยนะ แต่คำถามนี่ไม่รู้จะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับปลาหมึกฟังจากพี่สายครับเชิญ
คำถามนะคะมีอยู่ว่าเมื่อหมึกนะคะถูกศัตรูโจมตีมันจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรนะคะระหว่างข้อกอไก่นะคะพ่นน้ำหมึกสีดำออกมาหรือว่าข้อขอไข่พ่นน้ำนะคะใส่พื้นทรายเพื่อซ่อนตัวค่ะ
พ่นน้ำหมึกหรือใช้ทรายซ่อนตัวข้อไหนที่ทำให้หมึกรอดจากศัตรู
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ข้อนี้น้องๆเขามั่นใจครับเลือกตอบกอไก่โอ้โหมาสามสิบคนเลยครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะคุยกับน้องๆดีกว่าเขาอ่านหนังสือโจทย์มาเขาต้องตอบได้แน่นอน
พ่นหมึกดำเหรอ
เพราะว่าหนูเคยดูในสารคดีชาวประมงเขาไปจับหมึกแล้วที่นี้หมึกก็พ่นหมึกสีดำออกมาค่ะ
ใส่หน้ามันมีพิษไหมหมึกเนี่ย
อ๋อ
มีค่ะ
เป็นหมึกซึมหรือหมึกแห้ง
ขอบคุณมากครับพี่กบ พอหยิบปุ๊บมันพ่นเลยหรือว่ามันต้องอยู่เหนือน้ำหรือว่ามันยังไง
มันพ่นเลยค่ะ
พ่นทันทีเลยอ๋อทำไมต้องพ่นนะจ๊ะ
อืม
ถ้าพ่นใส่ศัตรูถ้าศัตรูมองไม่เห็นก็ว่ายวิ่งก็ว่ายหนีจะศัตรูจะได้ตาม
อ๋อ
มันเอาอะไรไหว้เอาหนวดไหว้หรือเอา
ไม่ทันแล้วก็มองไม่
ว่าอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเอาตรงไหนไหว้
เงี้ย
สวัสดีฮาร์ปขอโทษฮาร์ปไปก่อนนะฮาร์ปเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ตีไป ฝึกหนีเลย ไปเลย
แล้วก็ไปเลยอย่างงี้ใช่ไหม
หนีเลย
เดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยการโรงเรียนพระมหาไถ่ศึกษาและจะตอบถูกผ่านเข้าไปเล่นคำถามข้อที่สองกันหมดเลยหรือเปล่า
ยังไงก็
ฟังคำเฉลยค่ะ
ข้อแรกนี้เรามาลุ้นให้กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกกันนะครับ
ข้อกอไก่นั่นเองค่ะพ่นน้ำหมึกสีดำออกมาเอาขึ้นมาหมดเลย
มามามา
ผ่านเข้าไปเล่นข้อสองกันหมดเลย
น้ำหมึกสีดำคืออาวุธสำคัญที่ใช้ในการพรางตัวเมื่อหมึกถูกโจมตีมันจะพ่นน้ำหมึกสีดำนี้ใส่ศัตรูแล้วก็จะรีบหนีเอาตัวรอดไปครับ
ผ่านเข้าไปเล่นคำถามข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรากันหมดเลยนะครับ
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปนี่แหละ
ต้องคิดเองแล้ว
โจทย์จะเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ่า
เรื่องที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนี่แหละใครที่เคยมีประสบการณ์เคยเห็นเคยเจอเคยถามคุณพ่อคุณแม่คุณครูมาอันนี้จะมีประโยชน์ละตอนนี้ต้องเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาครับข้อนี้พวกเราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่สองนะคะคำถามอ่านสดของเรานะคะมีเป็นป้ายอ่ามาเป็นป้ายสัญลักษณ์นะคะไม่ได้มีคำพูดอะไรหรอกแต่ว่าอยากรู้ว่าน้องๆจะคิดยังไงกับป้ายนี้นะคะพี่ใจฝากป้ายไว้แล้วที่พี่กบนะคะดูแล้วก็ท้าให้คิดได้เลยค่ะ
โอ้โหช่วยพี่กบคิดหน่อยสิครับน้องๆเนี่ยครับป้ายนี้ครับผมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นภาพลิฟท์ที่เวลาลิฟต์ใกล้จะปิดแล้วคนก็รีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์ค่ะ
เหรอแล้วมันจะเป็นห้องน้ำไม่ได้เหรอครับห้องน้ำชายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นลงเหมือนลิฟต์นะคะ
เหรอ
มีขึ้นลงแล้วคนเขาก็รีบเข้าไปในลิฟต์เลย
เขาทำไมเขาต้องรีบอะครับผม
เขารีบจะไปทำงานนะครับ
อ๋อมาสาย
ใช่
รีบวิ่งขึ้นลิฟต์
ใช่
ทำไมไม่มาตั้งแต่ตีห้าจะได้สบาย
แต่ยังไม่เปิด
ก็บอกเจ้านายให้เปิดแต่ตีห้าไม่ต้องมาแย่งลิฟต์ใคร
เจ้านายไม่เชื่อ
สั่งเจ้านายไม่เชื่อทำหนังสือถึงเลยข้าพเจ้าขอทำงานตีห้า
ยังไม่มีใครมาทำงานเขาเลยยังไม่เปิดเพราะว่าเวลาตีห้ายังไม่มีใครตื่น
เรามาทำงานคนเดียวโอ้ยสงบปีกวิเวกเดินจงกรมกันสบาย
เดี๋ยวเจอผี
เจอผี
ไม่อยากทำงานคนเดียวอยากทำงานกับเพื่อน
อ๋ออยากทำงานร่วมๆกัน
ใช่
อ๋อ
หรือนอนบริษัท
อ๋อให้นอนบริษัทเลยอ๋อต้องเอาเต็นท์มาเป็นศูนย์พักพิงกันไปเลย ไม่มีปัญหาวิ่งเข้าลิฟต์
ไม่มี
สุดยอดเราจะแก้ปัญหายังไงได้อีกครับ
ถ้ามาสายแล้วก็เอาหา จรวดมาติดหลังแล้วก็ปล่อยจรวดแล้วก็ให้จรวดติดหลังมาขึ้นไป
อ๋อติดจรวด
เป็นจรวดที่ตายติดตรงหลัง
ปรากฏว่าไปอีกตึกหนึ่ง สายไม่ใหญ่เลย โอ้โหน้องๆนี่มีวิธีการแก้ปัญหาการทำงานยอดเยี่ยมเลยนะแต่คำถามจะเกี่ยวกับนี่อย่างไรนะฟังจากพี่สายนะไปเลยจ้า
วิธีเด็ดขาดจริงๆอย่างที่พี่กบว่านะคะแต่คำถามค่ะคือว่าป้ายสัญลักษณ์ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหมายถึงอะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะลิฟต์เต็มห้ามเข้าหรือว่าข้อขอไข่ลิฟต์ว่างรอคนอื่นด้วย
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าป้ายนี้น่ะลิฟต์เต็มห้ามเข้าหรือว่าถ้าลิฟต์ว่างให้รอด้วย
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ขอไก่หรือขอไข่
น้องๆตอบทั้งกอไก่และขอไข่ครับแต่ขอไข่มีมากกว่า
ลิฟต์เต็ม ห้ามเข้า
ก็
เข้าไปนั่งข้างในลูก
แล้วก็น่าจะเป็นข้อกอไก่
นี่คนเต็มละ
ค่ะ
เอออย่าไปวิ่งเข้าเบียดกันมันจะโดนประตูหนีบเสียชีวิตมีสองคนเองนะ
เออ
อาจจะอยู่ข้างหลังอีก
อ๋อซ่อนอยู่
เขียนสัญลักษณ์เขียนแค่นี้ก็พอเป็นที่รู้กัน
ต้องห้ามเข้าด้วยลิฟต์เต็ม
เออเบียดเบียดกันได้ไหมมันเราตัวเล็ก
ถ้าคนเยอะเกินไปน้ำหนักจะเกินแล้วลิฟต์ก็จะไม่ขึ้นลิฟต์มันก็จะมีเสียงออดดังค่ะ
เสียงดังไงครับออด
ปิง
อ๋อรับโทรศัพท์
ไม่ใช่กิ้งนั่นพี่
ไม่ใช่นะ
อ้าวฝั่งนี้บอกลิฟต์ว่าง
งงเลย
มันว่างยังไง
เพราะว่ามันยังมีสองคนและยังเข้าได้อีกคนหนึ่งค่ะ
ลิฟต์หนึ่งลิฟต์ มีคนขึ้นได้กี่คน
ประมาณห้าหกคน
ห้าหกคนในนี้มีอยู่กี่คน
สอง
อ๋อขึ้นไปอีก
วิ่งมาอีกคนเหลือเฟือ
แล้วทำไมต้องรออ่ะพี่ไม่เข้าใจ
เออ
เพราะว่าจะได้ไปทีละละหลายๆคนค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลงขึ้นบ่อยๆค่ะ
อ๋อเราต้องรอคนอื่น
ค่ะ
รอสักกี่นาที
สองนาทีได้
สองนาที
ขึ้นไปปุ๊บ
จับเวลา <laughs> พี่ยังไม่เคยเห็นตึกไหนทำแบบนี้เลยทำไมครับ
มีไหมมีไหมเป็นเราเราจะรอไหมอะ
รอครับ
ทำไมอ่ะ
ลิฟต์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักครับจะได้ขึ้นไปทีเดียวกันเลย
เหรอ แต่เราไปสายนะ
ชักยากคำถามทางจริยธรรม
เพื่อส่วนรวม
เพื่อส่วนรวมอดทนรอสองนาที
ค่ะ
นะคะอ้าวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าให้ขอไข่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นถึงจะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้ ห้าพัน บาทกับหนังสืออีก ยี่สิบห้า เล่มนะคะเพราะว่าฝั่งกอไก่ตอบมา ห้า คนเท่านั้นเองฟังคำเฉลยค่ะ
ครับ
วันแรกนี้จะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทได้หรือไม่
ขอไข่ค่ะ ประเดิมวันแรกรับไป ห้าพัน กับ ยี่สิบห้า เล่ม
ป้ายสัญลักษณ์นี้หมายถึงกรุณาคอยคนอื่นด้วยเพื่อขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกันหลายคนจะได้ช่วยกันประหยัดพลังงาน ซึ่งตรงกับคำตอบในข้อขอไข่ที่ว่าถ้าลิฟต์ว่างก็ให้รอคนอื่นด้วยครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือ เอ๊ะ คนทำแบบนี้ สัตว์ทำแบบไหน มอบให้สิบรางวัลครับ
พรุ่งนี้นะคะกลับมาเจอรายการท้าให้อ่านกันใหม่พร้อมกับคำท้าใหม่คำถามจะเป็นอะไรคำถามอ่านสดจะเป็นอะไรและน้องๆจะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้มากน้อยแค่ไหนติดตามกันวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้อ่าน อ่านเพื่อพบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน